สวัสดีค่ะ พี่ส้มนะคะ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่คณะสหเวชศาสตร์ สาขากายภาพบำบัดจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยปีที่ 2 ค่ะ พี่เป็น Megacare ของสถาบันกวดวิชา megastudy นะคะ สโลแกนประจำตัวพี่ก็คือแค่เราคิดจะเริ่มต้น ก็เป็นอีกขั้นในการก้าวสู่ความสำเร็จแล้วค่ะ สำหรับปีแรกนะคะ พี่ก็จะเรียนเป็นของคณะวิทยาศาสตร์ เช่นฟิสิกส์เคมีชีวะหรือว่าแคลคูลัสค่ะ ส่วนปี 2 เราก็จะเรียนเป็นของสาขาเรามากขึ้น เป็นพวกการใช้ไฟฟ้าบำบัด หรือว่าเป็นธาราบำบัดนะคะ ซึ่งปี 1 เราได้เรียนการศึกษาร่างจากอาจารย์ใหญ่จริง ๆ ด้วยค่ะ แล้วก็เรื่องของกิจกรรมนะคะคณะสหเวชศาสตร์มีกิจกรรมเยอะมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่ายรับน้องหรือว่า Open House หรือว่าเป็นกีฬาสานสัมพันธ์ระหว่างคณะแล้วก็มหาวิทยาลัยด้วยค่ะ มีชีววิทยาแล้วก็ภาษาไทยค่ะ สำหรับน้องๆนะคะที่ยัง ไม่รู้ว่าตัวเองอยากเรียนอะไร หรือว่ารู้แล้วแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะจัดการกับตารางอ่านหนังสือ ตารางเรียนยังไง ก็สามารถมาปรึกษาพี่ๆได้เลยค่ะ หรือว่าเราไม่เข้าใจการบ้านก็สามารถมาปรึกษาพี่ๆได้เลย ที่สถาบันกวดวิชา megastudy ค่ะ บ๊ายบาย
Study.